นมื้อนี้สาวนุชจะพามาเฮ็ดลาบหมูเด้อจ้ะ ลาบหมูจ้า พี่นุชสิเจียวกระเทียมใส่นำเด้อค่ะ เจียวกระเทียม เพิ่มความหอม ก็แล้วแต่ชอบเลยจ้ะ บางคนก็บ่ใส่จ้ะบางคนก็ใส่ เจียวกระเทียมให้หอม รวนหมูจ้ะ รวนไปจักหน่อยก่อนนะจ้ะแล้วจั่งใส่น้ำ จั่งเติมน้ำ ไปคั่วนำกันเด้อค่ะหนังหมูนี่ พี่นุชต้มแล้วเด้อจ้ะ นี่ก็ใกล้แล้วจ้ะใกล้ได้แล้ว ขอน้ำให้งวดอีกหน่อยหนึ่งจ้ะ มีลมแรงๆค่ะอยู่บ้านอยู่ห้องพักค่ะ หนาวน่าจะมาแล้วล่ะจ้ะแต่ว่าบ่รู้ว่าจะมาจักมื้อ ใกล้ได้แล้วจ้าอีกนิดนึง ว่าได้หรือยัง ได้แล้วจ้าได้แล้วได้แล้ว ไปจ้าไปปรุงกันจ้า ไปปรุงลาบหมูนำสาวนุชจ้า มาจ้ามาปรุงลาบนะคะอันนี้คือเครื่องก็จะมีต้นหอมแล้วก็ ต้นหอมแล้วก็ต้นหอมผักชีนะจ๊ะแล้วก็หัวหอม มะนาวนะคะนี่ก็ข้าวคั่วกับพริกป่นจ้ะ เครื่องปรุงอย่างอื่น พี่นุชปรุงไปแล้วนะจ๊ะลืมกดวิดีโอ <laughs> ลืมกดอัดวิดีโอ มาจ้ามาปรุงไอ้ ลาบหมูนำกันจ้ะ ปล่อยให้เย็นแล้วนะคะ ก็กินเช้าไปหาเที่ยงนะคะ ใส่มะนาว สองเปียง บ่มักส้มเลยจ้ะ ขอใส่มาก่อนเดี๋ยวชิมมันก่อนให้ใส่ทีหลังจ้ะ ข้าวคั่ว คั่วไม่ไหม้หอมเลยจ้ะ พริกสด ใส่หอมแดง จ้าสีสันจ้าสีสันจ้า หอมห่วยห่วยจ้ะแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวเอาซอนมาชิมกัน ขอชิมก่อน เผ็ด พอดีแล้วจ้าแซ่บแล้วแซ่บแล้ว ใส่ต้นหอมหั่นลงไปเลยจ้ะ โคเลโคเลเข้ากันเลยจ้ะ มันไม่ลืมบัตรวิดีโออีกเบื้องกัน เสร็จแล้วค่ะลาบหมูลาบหมู เสร็จแล้วจ้าเป็นข้าวเหนียวไว้แล้วนะจ้ามากินน้ำกันนะจ้า หามุมกันจ้ะหามุมกัน เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้าลาบหมู สาวนุชพาเฮ็ดพาชิมจ้าเสร็จแล้วนะจ๊ะ มาซิมเลยจ้ามาเลยมาซิมมาซิม จะพาซิมเลยจ้า แซ่บแซ่บ